สวัสดีนะครับท่านผู้ชม ตอนนี้ท่านอยู่ช่อง Zodfrag gamer เช่นเคยครับ และตอนนี้ท่านอยู่เกม Forsaken World อีกเช่นเคยนะครับ โอเคตรงต่อจาก part ที่เราจะเลือกตะลุย ไปในตรงนี้นะครับ รวมตัวกับอลันในป่าหลับไหล โอเค
แถวแคมป์ผู้เกิดใหม่ มีโจรสลัดที่มาจากหมู่เกาะอิสระจำนวนมาก เราช่วยพ่อค้าของแคมป์และถามข้อมูลจากเขาได้
เป็นคนนี่เราเจอกันอีกแล้วสถานการณ์นะครับเราจะเป็นคนดีเรื่องวุฒิเทพที่หล่นหายภายในป่าหลับไหลไม่รู้ว่ามีไหมใกล้ๆนี้มีเกาะอิสระ โอเค นี่มันอ่านให้เราแล้ว มันไม่อ่านทั้งหมดนะ มันอ่านแค่บางส่วน โอเค ได้ skill ใหม่ ออกเนี่ย skill ใหม่ spinner ไปเดี๋ยว
ระวังกระสุนเข้าไม่ทัน
เรียบร้อย เดี๋ยวไปผิดที่ กดผิด ครับและแต่ละขอควรสำเร็จเรียบร้อย
ถ้าเห็นพ่อค้าของแคมป์ช่วยเอลฟ์บาดเจ็บมาตนหนึ่ง เอลฟ์นั่นอาจมีคำตอบให้เรา
โอเค สอบถามเฟรงคิน
ถ้าอยากได้ข้อมูล ต้องทำการแลกเปลี่ยนกับข้า เจ้าช่วยไปเอายาเขี้ยวจันมาให้ข้า บางทีข้าอาจบอกเจ้า
มึงเป็นเหี้ยอะไรของมึง โอ้ย มึงอยาก สื่อสารกันแต่มึงคุยนะโอ้โห มึงเป็นเชี่ยอะไร โอเค ยากเชียวจัง รู้สึกมาดูแบบน่าเอานี่มากเลยเอาอะไรตีมันอะ
รีบไปใส่ยาให้เอลฟ์เร็ว คนโลภจำนวนมากมายังป่าหลับไหล
โอเค ป้อนยาไหมคนป่วย
เรามักจะได้ช่วยชีวิตผีโชคร้ายตลอด
โอเคนำยาให้ผู้ป่วย โอเคเรียบร้อย
วัยรุ่น เจ้าดูเหมือนจะไม่ใช่คนโลภ แฟรงคลินบอกให้เจ้ารีบหนีไป พื้นที่จุติของกองทัพพายุจะไม่มีความสงบสุข
จึงได้อลันทราบ ไหม
เขารู้อยู่แล้วว่าพวกเขาไม่ปล่อยเทพธรณีไปแน่ เราต้องรีบแล้ว
โอเครีบก็รีบ เอาชนะหมอกกินคน โอเคหมอกกินคน เรียบร้อย ทำลายผลึกธาตุพิษ ทำลายเรียบร้อย ในสุดก็วางใจได้สักที โอเค
ยังดีที่เจอทันเวลา ไม่งั้นแย่แน่ๆ หากพิษกระจายออกไป กองทัพพายุบุกตีเข้ามาเราคงไม่รอด
อ๋อ เป็นพิษนะครับน่าจะมีลมพายุมา ไม่ทำพิษกระจายไปทั่ว
หีบใหญ่ใบนั้นจะมีอาวุธเทพไหม นี่ข้าจะรู้ให้แล้วสินะ <laughs>
โอเค ปูเสฉวน นี่เป็นอัลติเมท
ไม่ว่าใครก็ตามกระสุนข้าไม่ทัน
อัลติเมท อัลติเมทอย่างนาน เอากุญแจไปให้โคลัมบัส
ดูรูปแบบของกุญแจอันนี้แล้ว บางทีอาจจะเปิดหีบได้
โอเคเปิดหีบ ปลดล็อกเรียบร้อย
ม้วนที่เขียนด้วยอักษรโบราณนั่นน่ะ ข้าอ่านไม่ออก เจ้าช่วยไปหาไอรินหน่อยเขาช่วยได้
โอเคไปหา ไอรินให้แปลรัน ให้แปลจดหมาย
ในนี้เขียนไว้แต่ประวัติของป่าหลับไหลฮะ พ่อค้าน่าสงสารต้องผิดหวังแน่ๆ
ฉันก็สรุปให้โคลัมบัสทราบ
เป็นแบบนี้ได้ยังไง ทวยเทพโปรดเห็นใจ อย่าได้ทำร้ายวิญญาณที่บาดเจ็บทางใจของข้าอีกเลย
คว้าน้ำเหลว คุยกับเอลฟ์ที่ได้รับบาดเจ็บ คว้าน้ำเหลวนั่นสิ มีในสมบัติแต่สุดท้ายก็ไม่ได้อะไรเลย
อัศวินผู้กล้า ช่วยกำจัดสัตว์ร้าย ระหว่างทางนี้ให้หน่อยได้ไหม
โอเค หมี
ร่างกายข้าตอนนี้ไม่ถนัดที่จะออกท่าออกทาง
โดนยิง โอเคนำจดหมายของอารันให้มอบโอรี่ โอเค ไอโรรี่ ไอรี่ <laughs> โอเค
ให้คนต่างถิ่นผู้บริสุทธิ์เข้ามายุ่งกับความโกลาหลของเอลฟ์ รู้สึกไม่ดีเลยจริงๆ แต่ข้าไม่มีทางเลือก เจ้าช่วยไปคุยกับผู้อาวุโสนีออนแทนข้าหน่อยได้ไหม
โอเค ไปกับบุโสนีออน โอเคนีออน
เรื่องที่เกิดขึ้นช่วงนี้ทำให้ข้าขายหน้า
สว่างจ้าแน่นอน
ความจริง เหตุการณ์คนหายที่เกิดขึ้นในทะเลสาบกระจกเขียว บ่อยครั้งข้าก็รู้สึกแปลกๆ แต่ก็ไม่รู้สาเหตุ
โอเคนี่ไม่มีอะไรมากเหมือนเดิม ค้นหาเบาะแสทั่ว เด็กหายไง แต่พักกันก่อนนะก็ต้องตามหา นี่คือแผ่นเกล็ดปลาแถมยังมีข้าวน้ำจำนวนมากและว่าจะเป็นมีมอนสเตอร์แค่ในทะเลสาบใกล้เคียงทำลายชาวบ้าน โอเคบอกไอโรรี่เรื่องกระจกเขียว ทะเลสาบกระจกเขียว
แบบนี้นี่เอง ถ้าว่าข้าน่าจะจัดการกับสัตว์ปีศาจในป่าได้ บางทีอาจจะได้พบกับเบาะแสสำคัญที่เราพลาดไป
โอเค กำจัดสัตว์ปีศาจ และบึง มันหอมันออก ไม่ใช่คนละตัวนี่ไงสัตว์บึง หรือเปล่าวะ นี่ไงเจอแล้ว
รวบรวมพลังเตรียมพร้อมยิง
โอเค
<laughs> ไม่ว่าใครก็ตามกระสุนข้าไม่ทัน
เรียบร้อย ไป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 สำเร็จ ไอโรรี่ โอเคทำภารกิจต่อ กวาดล้างสัตว์ปีศาจจู่โจม นี่ โอเค อันนี้ไปแดกสปินเนอร์ เรียบร้อย เป็นไงล่ะ
ไม่ว่าใครก็ตามกระสุนข้าไม่ทัน
โอเค บอกไอโรรี่เกี่ยวกับการค้นพบ ขี่ม้าไปไหม ขี่ม้าไม่ได้ ไม่ เดินไปอย่างนี้แหละ โอเคบอกไอโรรี่
ที่นี่จะต้องมีเจ้าตัวที่แข็งแกร่งซ่อนอยู่ มันเป็นคนที่ทำร้ายเอลฟ์ของทะเลสาบกระจกเขียว เราต้องกำจัดมัน
จัดบอส
ถ้าเดาไม่ผิด ทะเลสาบกระจกเขียวมีทางเข้าลับอยู่จริงๆ <gasps> เกิดอะไรขึ้น นั่นอะไรนะ
นั่นไงเชื่อ มาแล้วบอส โอเค แปลกกลิ่นอายของสัตว์ปีศาจที่อยู่ในป่าหลับไหลเปลี่ยนไปแย่แล้วพวกมันเจอเราเข้าแล้ว โอเค
ไม่ว่าใครก็ตามกระสุนข้าไม่ทัน
นี่อะไรโอ้สายฮิว นี่มนุษย์จระเข้พายุ อันนี้ไปแดก เรียบร้อย
กระสุนจะไปถึงทุกที่ที่ตาทั้งสองของข้ามองเห็น
ไม่หัวชิบหาย เอาไปสปินเนอร์ เรียบร้อย ครับ ไปหารายงานตัวให้กับไอโรรี่
เจ้าช่วยไปรายงานให้ผู้อาวุโสนีออนทราบ ตอนนี้ไม่ใช่เวลาที่เขาจะขับไล่ข้ากับเผ่าออร์ค เราต้องร่วมมือกันขับไล่กองทัพพายุออกจากป่าหลับไหลก่อน
โอเค บอกเอาตามความจริง อ๋อ ไม่ศัตรูกันแต่นี่ต้องร่วมมือกัน
เราจะไม่วางมือ เอลยอดฝีมือจะต้องไม่ตายฟรี
โอเค นางกับคนเอาไปบอกไอโรรี่
แม้ว่าความสามารถของนีออนจะเป็นไปตามที่คาดไว้ แต่ก็ช่างน่าผิดหวัง
เก็บรวบรวมเลือดของออร์ค เรียบร้อย โอเค ตอบนักปราชญ์สาวไอโรรี่
อนาถขนาดนี้เลยเหรอ แต่เชื่อเถอะ ทุกอย่างจะต้องกลับมาสงบสุขได้แน่
น่าใจ นำกล่องสวยหรูมาให้นีออน โอเค
ข้ารู้จะทำยังไง ไปบอกไอโอรี่ เธอในฐานะปราชญ์สาว ได้รับการยอมรับจากเหล่าเอลฟ์ทะเลสาบกระจกเขียวแล้ว
บอกต่อการตัดสินใจของผู้อาวุโสนีออน เป็นไปไหม
นำจดหมายเจรจาสงบศึกไปให้ผู้นำเผ่าออร์ค หวังว่าเขาจะยอมรับคำร้องขอของเอลฟ์
รู้เหมือนกัน โอเค ไป ขี่ม้าไป ม้าเร็ววันนี้เขาเรียกว่าม้าเร็ว หมู่บ้านครึ่งผา
นักผจญภัยผู้กล้า ข้าคือออกลอร์ดครูมัน ข้ารู้ว่าเจ้ามาทำไม
โอเค เก็บกวาดอสูรยักษ์นอกค่าย โอเคไปเลย ลงบันได มันขี่ม้าขึ้นบันไดนี่นะ โอ้โหเหี้ย ก็ได้เลย ขี่ม้าข้ามสะพาน โอเค เจอยังวะ โอ้โห โคตรไกลนะ โอ้โห ไกลมาก ไกลมาก ตรงนี้ปะ อสูรยักษ์นอกค่าย โอเค เจอแล้ว โอเค ไป สปินเนอร์ไปแดง เรียบร้อย แล้วก็วักไปหาครูมันนี่นะ โอ้โห อย่างไกล
สัตว์ปีศาจกองทัพพายุ
อ๋อ นึกว่า
ยึดแคมป์ไปแล้ว
จะขึ้นเบื้องบนใหม่
เจ้าช่วยกำจัดพวกมันหน่อยได้ไหม
ขอบคุณนะ กวาดล้างปีศาจที่ขวางทาง
กระสุนไปถึงทุกที่ที่ตาทั้งสองของข้ามองเห็น
สปินเนอร์เสร็จปุ๊บแล้วก็นี่ต่อเลย
ไม่ใครก็ตามกระสุนล่างไม่ทัน
โอเค ปีศาจคลั่ง เอานี่ไปแดก โอเค ปีศาจ เรียบร้อย เรียบร้อย ไหนอีกวะ โอเค หมดแล้ว สนทนากับครูมัน ดีมาก จะเป็นอสูรที่ไว้ใจได้ โอเค กำจัดมนุษย์เสือออกจากป่า โอเคเรียบร้อย
ใครก็ตามกระสุนข้าไม่ทัน
อ๋อกดผิดแล้ว โอเคสำเร็จ ไม่ ไปกดผิดนะครับเมื่อกี้ มันอยู่ใกล้ๆกันไง โอเค
เจ้าผ่านการทดสอบผู้กล้าแล้ว นำโทเทมออร์คไปให้ฮาตัน แล้วบอกความประสงค์ของเจ้า เขารู้ว่าต้องทำยังไง
โอเคท่านผู้ชมสำหรับวันนี้ก็จบไปแต่เพียงเท่านี้ก่อนสำหรับวันนี้ แล้วผมพี่น่าจะสำหรับเกม Forsaken World นะครับ สำหรับวันนี้ก็ ไปก่อนครับ